เปิดประวัติ คุณพ่ออนุสอรณ์พ่อของ แอฟทักษอร สุดยอดคุณพ่อที่ไม่ธรรมดา ก่อนอื่นทางทีมข่าวไทยนิวส์ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง หลังนางเอกสาว แอฟทักษอร ต้องสูญเสีย คุณพ่ออนุสอรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งซึ่งรักษาตัวมาเป็นระยะเวลานาน โดยวันนี้ วันที่ สอง ตุลาคม หกสิบหก ได้มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมณวัดธาตุทอง มีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงไปแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก สำหรับคุณพ่ออนุสอรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ เป็นสถาปนิกชื่อดังผู้ก่อตั้งบริษัทออกแบบ เอ พี เอส ที อาร์ เอ ซี ที ลิมิเต็ด เพราะคุณพ่อเป็นสถาปนิกแอฟทักษอรจึงเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธออยากเรียนคณะมัณฑศิลป์ ถึงขั้นไปเรียนวาดภาพเลยทีเดียว ในส่วนของคุณพ่ออนุสอรณ์เป็นคุณพ่อที่อบอุ่นมากดูแลลูกสาวสองคน แอฟทักษอรและแอมอมรวัน ด้วยความรักและความอบอุ่นแม้จะเลิกรากับภรรยาเก่าและสมรสใหม่ แต่ความสัมพันธ์และมิตรภาพยังคงรักษาความเป็นครอบครัวได้อย่างน่ารักและอบอุ่นเป็นที่สุด ทั้งนี้เมื่อถึงวันที่คุณพ่ออนุสอรณ์เป็นตาตาของหลานหลานก็จะเห็นโมเมนต์ของคุณตากับหลาน บอกเลยว่าเป็นภาพที่ละมุนอบอุ่นเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นภาพที่คุณตาอ่านหนังสือนิทานให้น้องปีใหม่ และหลานสาวอีกสองคนหรือจะเป็นภาพที่หลานหลานไปเยี่ยมและให้กำลังใจคุณตายามป่วย เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆ